สวัสดีครับลุง
ครับไปไหนครับ
คุณลุงครับไป อนุสาวรีย์พระนเรศวรนะครับ
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทเลยครับลุง
ครับผม
โอเคครับไปลุง และนี่ครับรถที่เราจะเดินทางไปนะฮะ เดี๋ยวเราไป อนุสาวรีย์พระนเรศวรกันเอาละครับออกเดินทางแล้วไป การเดินทางครับก็นี่ครับจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับเดี๋ยวเรา ไปลอดใต้สะพานนะครับแล้วก็ไปตรงนี้แล้วยูเทิร์นกลับมา ก็จะถึงแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆครับเลียบแม่น้ำไปเรื่อยๆเราก็จะเจอกับ อนุสาวรีย์นะครับพระนเรศวรมหาราชสำหรับตำนานพระนเรศวรนะครับเท่าที่ผมทราบมาจากการ อ่านหนังสือบ้างงานดูภาพยนตร์บ้างนะครับก็ท่านนี้ก็เป็นถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญมากๆครับเป็นมหาราชานะครับที่กอบกู้ เอกราชของอยุธยาครับในในครั้งที่เสียกรุงนะฮะครั้งที่หนึ่ง ก็ ต้องถือว่านะครับก็เป็นการกอบกู้ที่ เต็มไปด้วยความยากลำบากนะกว่าที่เราจะกลับมามีเอกราชอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าท่านนี่เป็น คนที่เก่งมากๆมีความสามารถในทุกด้าน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูสถานที่จริงกันว่าเป็นยังไง ตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะ โอ้ยอด
ผมก็ได้ไปสักการะศาลสมเด็จพระนเรศวรที่อยู่ไกลจากวัดใหญ่ไม่มากนัก
คุณลุงครับข้างในมีอะไรแบบเข้าไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับสักการะ
ก็มีองค์สมเด็จนะ
อ่า
องค์สมเด็จท่าน
แล้วก็
บริเวณนี้ก็จะเป็นวัดวิหารทองวัดศรีสุโคต สะสองพี่น้องที่อยู่ทางด้านหลังของ ศาลสมเด็จ
อ่า
ซึ่งซึ่งเป็นตามพระราชประวัติก็สองพี่น้องคือสมเด็จพระนเรศวรกับพระเอกาเนี่ย
สองพี่น้อง
ได้ไปส่งน้ำเล่นน้ำที่ที่สระทางด้านหลังโน่นนะ
อ่า ครับผมขอบคุณมากครับลุง
ครับผม
แล้วก็นี่ฮะที่เห็นเป็นซากๆนะครับเป็นซากกำแพงที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็แต่เดิมครับตรงนี้เนี่ยเคยเป็น วังนะครับเป็นสถานที่ที่ประสูตินะครับของพระนเรศวรแล้วก็สมเด็จพระเอกาทศรสนะครับ ก็ประสูติที่นี่แล้วก็ทรงประทับอยู่ที่นี่ ก่อนหน้าที่เราจะมาตรงนี้นะครับ เขาเคยเป็นที่ตั้งนะครับของโรงเรียน พิษณุโลกพิทยาคมนะครับแล้วก็ทำการรื้อออกไปรื้อโรงเรียนออกไปครับย้ายที่ เพื่อที่จะทำตรงนี้เนี่ยเป็นอนุสรณ์สถานเป็นโบราณสถานนะครับให้คนเนี่ยมา เที่ยวชมนะครับมากราบไหว้บูชามาดูประวัติศาสตร์ของชาติไทยเราก็นี่ครับที่ได้เห็นเนี่ยข้างหลังเนี่ยครับที่สวยงามอย่างอย่างอย่างนี้นะครับก็เป็น เป็นศาลใหม่ครับที่เพิ่งสร้าง ด้านในนะครับก็มีพระบรมรูปนะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับประทับอยู่ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ขอพรกันหน่อยดีกว่านะครับซึ่ง หาโอกาสได้ยากมาก
ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งอยู่ในบริเวณโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมซึ่งเป็นพระราชวังจันทร์มาก่อนในอดีตตัวศาลเป็นศาลาทรงไทยโบราณตรีมุขพระรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีขนาดเท่าองค์จริงประทับนั่งพระหัตถ์ทรงพระสุวรรณพิงคารหลั่งน้ำในพระอิริยาบถประกาศอิสรภาพที่เมืองแครงสร้างโดยกรมศิลปากรสร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่
ตรงนี้ครับเป็นแนว กำแพงนะครับที่กั้นแบ่งระหว่างพระราชวังชั้นนอกแล้วก็พระราชวังชั้นกลางก็ขนาดกว้างนะครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเมตรนะครับยาวประมาณสามร้อยเมตร หนาหนึ่งเมตรความหนานะฮะหนามาก ใช้ในการใช้การก่ออิฐครับแบบด้านสั้นหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ด้านยาวอีกหนึ่งชั้นสลับกันไป
กรมศิลปากรได้ขุดค้นพบแนวเขตพระราชฐานพระราชวังจันทร์ซึ่งเป็นสถานที่พระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งนับว่าเป็นการขุดค้นทางโบราณคดีและทางประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของจังหวัดพิษณุโลกเมื่อเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในปัจจุบันกรมศิลปากรได้กลบหลุมขุดเพื่อเป็นการอนุรักษ์โบราณสถานไว้จนกว่าจะได้มีการขุดค้นอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่ง
ประตูชั้นในนะครับด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของวังจันทร์นะครับ ซึ่ง ลักษณะช่องประตูนะครับเป็นการทำฐานย่อมุม ก็ประตูครับมีความกว้างนะครับประมาณสามเมตรบริเวณกึ่งกลางของฐานเนี่ย ประตูแต่ละด้านเนี่ยจะมีการเซาะร่องเข้าไปนะครับ ในอิฐเนี่ยเห็นไหมตรงมีตรงกลางนะครับกลางประตูจะมีร่องนะครับสำหรับใส่เสาไม้ และนี่ก็คือความยิ่งใหญ่นะครับของอดีตนะครับที่ ก็ยังมีหลักฐานนะครับให้เราได้เห็นอยู่ตรงนี้ว่าตรงนี้เนี่ยคือจุดเริ่มต้นของสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนั่นเอง คนที่กู้ชาติไทย
โลกนี้คือดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักมันได้จากการบอกเล่าแต่คนเราจะต้องเดินทางท่องเที่ยวไปเพื่อทำความรู้จักกับมันด้วยตัวเอง การท่องเที่ยวกับ Outie ห้าพัน ของผมยังไม่จบนะครับติดตามได้ในสัปดาห์หน้าที่นี่ทีเดียวครับกับ Block A True Vision ยี่สิบหก และ สามสิบเอ็ด
Believing with regret only makes sense. I'll see you when we're both not so emotional.